นับนับดูก็เกือบจะสองการศึกษาสองปีการศึกษาเต็มๆเลยนะคะที่เด็กๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปเรียนกันที่โรงเรียนหรือว่าไปเรียนแบบออนไซต์กันเลยดังนั้นพอจะเปิดภาคการศึกษา สิบหก พฤษภา สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้ว่า สิบหก ยังเป็นวันหยุดอยู่ สิบเจ็ด พฤษภาคมหลายๆโรงเรียนหลายๆสถาบันเขาจะเริ่มให้เด็กๆกลับไปเรียนกันที่โรงเรียนที่สถานศึกษากันได้แล้วแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมการเตรียมความพร้อมนั่นก็คือมาตรการต่างๆเพื่อความปลอดภัยแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการปรับเปลี่ยนวันเรียนเนี่ยหลายๆที่ก็เริ่มทำกันแล้วนะคะอย่างเช่นสถาบันอาชีวศึกษาที่เชียงใหม่เขาต้องเปิดเรียนเร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการเปิดเทอมจริงๆรวมทั้งกำหนดแผนเผชิญเหตุด้วยหากว่าพบนักเรียนติดเชื้อก็จะหยุดเรียนเฉพาะห้องเรียนเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ บุคลากรวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เขาเร่งจัดเตรียมสถานที่ตรวจสอบความพร้อมห้องเรียนโรงอาหารอาคารฝึกภาคปฏิบัติและห้องสมุดก่อนจะเปิดเรียนภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคมนี้แล้วนะคะก็เร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์จากปีการศึกษาก่อนๆผู้บริหารสถานศึกษาบอกว่าหลักสูตรของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เนี่ยเขาต้องใช้เวลาเรียน สิบแปด สัปดาห์แต่ปีที่ผ่านมามีปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดดังนั้นก็ต้องปรับรูปแบบไปเป็นการเรียนออนไลน์ดังนั้นปีนี้ทางสถาบันก็เลยขอปรับแผนการเปิดเรียนให้เร็วขึ้นค่ะ
เด็กนักเรียนทุกคนนั้นจะต้องฝึกปฏิบัตินะครับฝึกปฏิบัตินะฮะเมื่อเราเราสอนออนไลน์เสร็จแล้วนะต้องมาต้องมาปฏิบัติ แต่ถ้าห้วงเวลาที่เราจะทำการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่เพียงพอ มันจะทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษานั้นไม่ได้เรียนครบตามหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เลยคุยกับคณะกรรมการบริหารวิทยาลัยว่า เราควรจะเปิดล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์นะ
สำหรับแผนเผชิญเหตุโควิด สิบเก้า มอบอำนาจให้หัวหน้าแผนกสามารถสั่งให้ห้องเรียนที่พบผู้ติดเชื้อหยุดเรียนได้ เจ็ด วันค่ะแล้วพอครบกำหนดก็ให้เด็กๆตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ถ้าผลเป็นลบกลับมาเรียนออนไซต์ได้ตามปกติ ส่วนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นพบว่าวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่มีนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีแจ้งความประสงค์ หนึ่งพันสิบสี่ คนจาก สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะ ส่วนนักเรียนสถาบันอาชีวศึกษาทั้งจังหวัดเชียงใหม่ สิบเจ็ด สถาบันแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนเกือบ หนึ่งหมื่น คนจากทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ